เดี๋ยววันนี้จะมาสอนจัดไฟกันจากแสงแบบนี้ให้กลายเป็น แบบนี้ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับหมูนะคะในช่อง Mufany Channel ค่ะ วันนี้นะคะหมูไม่ได้พาทุกคนไป vlog นะแต่วันนี้จะพาทุกคนนะคะมาสอนวิธีการจัดไฟแบบนี้เลยจ้า ถ้าใครตามคลิปของหมูหรือว่าตามช่องของหมูเนาะก็น่าจะเห็นแหละการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าจากแต่ก่อนก็อาจจะออกไป vlog แล้วก็จะใช้แสงธรรมชาตินะคะเป็นสัดส่วนมากในการทำคลิปนะคะโดยในการที่หมูจะมาสอนในวันนี้นะหมูจะเน้นใช้ของราคาประหยัดสามารถหาซื้อได้ทั่วไปนะคะหรือแม้กระทั่งสามารถใช้ของภายในบ้านเนี่ยมา adapt หรือว่า ดี ไอ วาย ให้เป็นการจัดไฟสวยๆแบบนี้เลยจ้า โอเคค่ะไม่พูดมากแล้วนะคะเดี๋ยวไปจัดไฟกันเลยดีกว่าโอเคค่ะทุกคนก่อนที่เราจะไปจัดไฟกันนะคะหมูขออธิบายการจัดไฟแบบเบื้องต้นก่อนนะคะการจัดไฟวันนี้ที่หมูจะมาแชร์เพื่อนๆนะคะคือการจัดไฟแบบ three point lighting นั่นเองค่ะการจัดไฟ three point lighting คือการจัดไฟแบบสามเหลี่ยมนะคะซึ่งจะประกอบไปด้วย keylight filllight แล้วก็ backlight นะคะโดยตัว keylight เนี่ยจะเป็นไฟหลักนะคะที่จะส่องลงมาที่ตัวแบบหรือว่าวัตถุนะคะส่วน filllight เนี่ยจะเป็นไฟรองคอยลบเงาแสงเงาที่เกิดจากไฟ keylight นะคะลบเงาตรงแบบว่าฝั่งตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ตัว backlight เนี่ยจะเป็นไฟด้านหลังนั่นเองนะคะคือจะทำให้ตัวแบบเนี่ยเด่นชัดขึ้นนะคะโอเคค่ะทุกคนทุกคนก็น่าจะเข้าใจหลักการง่ายๆไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปจัดไฟกันเลยค่ะก่อนที่เราจะจัดไฟนะคะทุกคนหมูขอแนะนำก่อนนะคะว่าให้ปิดดวงไฟหรือว่าแสงไฟที่เราไม่สามารถ control ได้ก็จะเป็นไฟภายในห้องนะคะที่เราเปิดอยู่อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ขอปิดเลยละกัน อ่ะแล้วก็จะมีอีกแสงหนึ่งนะคะนั่นคือแสงจากธรรมชาตินะคะตรงนี้หมูก็จะต้องไปปิดหน้าต่างนะคะเพื่อว่าเราอ่ะจะได้ควบคุมแสงได้ง่ายทุกคนพอจะนึกภาพออกไหมว่าแสงธรรมชาติเนี่ยเดี๋ยวมันมืดเดี๋ยวมันสว่างเพราะว่าบางทีก้อนเมฆมันก็จะมาบังอะไรประมาณนี้นะคะเราก็ปิดหน้าต่างไปนะคะใช้ม่านปิดไปละกันนะคะหมูไปปิดไฟที่ไม่สามารถ control เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนั่นก็คือไฟภายในห้องแล้วก็แสงจากธรรมชาตินั่นเองนะคะคราวนี้เรามาเปิดไฟ keylight กันค่ะ อ่า การวางไฟ keylight นะคะหมูขอแนะนำว่าให้วางไฟห่างออกจากแบบเนี่ยประมาณหนึ่งเมตรนะคะแล้วก็วางเฉียงอยู่ประมาณสี่สิบห้าองศาค่ะทุกคนและให้ตัวดวงไฟหรือว่าหลอดไฟเนี่ยสูงเหนือหัวแบบขึ้นไปนะคะแล้วก็ให้หลอดไฟทิ้วลงมาที่เราอีกสี่สิบห้าองศานะคะแล้วเราก็จะได้แสงไฟที่สาดเข้ามาตัวแบบโดยตรงเลยนะคะและก็ขอแนะนำอีกนิดนึงนะคะว่าไฟสำหรับการใช้ไฟ keylight เนี่ยขอเป็นกำลังไฟที่ค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะเป็นไฟค่อนข้างแรงค่ะเป็นไฟ main หลักนะเนาะทุกคนก็พอจะเข้าใจว่าขอเป็นไฟที่สูงนิดนึงเลย
สำหรับโคมไฟที่หมูนำมาทำเป็นไฟ key light นะคะ หมูซื้อมาจาก Index ค่ะ เป็นโคมไฟตั้งพื้น ราคาอยู่ที่ เก้า ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ตัวน้องเขาเนี่ยมีความสามารถปรับความยืดหยุ่นของส่วนบนได้นะคะ แล้วสามารถปรับแสงไฟเนี่ยปรับได้สามระดับ แต่ตัวหมูเนี่ยไม่ได้ปรับนะคะ เพราะว่าต้องการให้แสงไฟเมนหลักของหมูหรือว่าไฟ keylight เนี่ยเป็นแสงแข็งแล้วก็เป็นไฟที่มีกำลังที่ค่อนข้างแรงนะคะ
ทุกคนจะสังเกตเห็นไหมคะว่าเมื่อเราเปิดไฟ keylight เนี่ยแสงไฟมันจะสาดลงมาที่ตัวเราโดยตรงและอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันจะเกิดเงาใช่ไหมคะเงาด้านนี้นะคะเราจะลบด้วยไฟ filllight นะคะไฟ filllight เนี่ยหมูขอแนะนำว่าให้ตั้งเนี่ยออกจากแบบเนี่ยห่างประมาณหนึ่งเมตรเช่นกันค่ะแต่ว่าให้ระดับของไฟเนี่ยอยู่ที่ใบหน้าของเรานะคะระดับหน้าของเราเลยนะคะแล้วก็ให้ตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามของไฟ keylight นั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาเปิดไฟ filllight กันค่ะ โอเค ตอนนี้หมูเปิดไฟ filllight เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟ filllight หมูขอแนะนำว่าให้มีกำลังไฟที่อ่อนกว่าไฟ keylight นะคะ หมูเลยเลือกเป็นโคมไฟ ring light นะคะ โคมไฟ ring light เนี่ยมันจะปรับระดับความสว่างแล้วก็แสงไฟได้ อ่า หมูก็จะปรับให้มันอ่อนกว่า อ่ะ อีกนิดนึง อ่ะ ให้มันอ่อนกว่าไฟ keylight นั่นเองนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วทุกคนจะสังเกตเห็นว่าเงาด้านนี้มันก็หายไปแล้วนะคะ ทุกคน เห็นไหมเอ่ย
สำหรับไฟ filllight นะคะที่หมูนำมาใช้ในวันนี้นะคะ หมูใช้เป็นไฟ ring light หรือว่าไฟแม่ค้าออนไลน์นั่นเองนะคะ หมูซื้อมาจาก Fortune ค่ะ ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ตัวไฟดวงนี้นะคะ สามารถปรับระดับความสว่างได้นะคะ จากน้อยไปมากค่ะ แล้วก็สามารถปรับสีของแสงไฟได้ด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่งเหมาะแก่การเอามาทำเป็นไฟ filllight มากๆเลยค่ะ เพราะว่า ตัวไฟ keylight เนี่ยมันสูงแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นเราต้องปรับไฟ filllight เนี่ยให้มันอ่อนกว่าไฟ keylight นั่นเองค่ะ
และสำหรับใครนะคะที่มีดวงไฟแค่ดวงเดียวนะคะ และอยากจะทำไฟ filllight ในราคาประหยัด หมูขอแนะนำนะคะ เป็นแผ่นโฟมแบบนี้เลยนะคะ เราเอามาสะท้อนแสงจากไฟ keylight อีกทีหนึ่งนะคะ ประมาณนี้เราก็หามุมให้เขาไปนะคะ หรือว่าใครที่ไม่ชอบอยากจะใช้ไฟ keylight อย่างเดียวโดดๆก็ได้นะคะ trick แบบนี้ไม่มีตายตัวค่ะ แต่ส่วนตัวหมูเนี่ยหมูมีไฟทั้งสองดวงหมูก็เลยใช้ไฟ filllight ด้วย keylight ด้วยนั่นเองค่ะก็ประมาณนี้ลองไปปรับใช้ดูนะคะ โอเค ตอนนี้เราก็เปิดไฟ keylight กับไฟ filllight เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาเปิดไฟ backlight กันค่ะ โอเค ไฟ backlight เนี่ยเราก็ไว้ด้านหลังของตัวแบบนั่นเองค่ะ โดยเขามีหน้าที่นะคะจะทำให้ตัวแบบหรือตัววัตถุเนี่ยโดดเด่นขึ้นมานะคะ ไม่ให้กลืนไปกับฉากหลังนะคะ ทุกคนจะสังเกตเห็นไหมคะว่าตรงบริเวณหัวไหล่ของหมูหรือบริเวณตรงนี้นะคะ มันจะดูมี อะไรอะไรมากขึ้นเนาะมันก็ดูไม่กลืนไปกับฉากหลังนั่นเองค่ะ ตัวตรงเส้นผมของหมุก็จะเกิดเงานั่นเองนะคะ และขอเสริมอีกนิดนึงสำหรับไฟ backlight เนี่ยขอให้เป็นดวงไฟแบบให้แสงแคบอะค่ะไม่ใช่แสงที่กระจายออกมานะคะ อย่างในวันนี้หมูใช้หลอดไฟ แอล อี ดี สองดวง แต่ว่าหลอด แอล อี ดี เนี่ยมันเป็นแสงกระจายเพราะมันเป็นดวงกลมๆใช่ไหมคะทุกคน หมูก็ ดี ไอ วาย ค่ะ โดยการเอาถุงผ้าใบสีฟ้าเนี่ยมาครอบน้องเข้าไปแล้วมันก็จะกลายเป็นสีน้ำเงินนั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวแสงไฟ backlight เนี่ยการตั้งของเขาอยู่ด้านหลังใช่ไหมคะ ถ้าตั้งต่ำกับพื้นมากจนเกินไปเนี่ยมันก็จะส่องมาที่แบบไม่ถึงอะค่ะ หมูก็เลยต้อง turn ตัวน้องเนี่ยตัวไฟเนี่ยเอาไว้บนกล่องนั่นเองค่ะทุกคน กล่องสองชั้นเลยนะคะ คราวนี้แสงไฟมันก็จะถูกมาที่ตัวแบบทำให้ตัวแบบไม่กลืนไปกับฉากหลังนั่นเองนะคะ หมูก็ได้เปิดไฟครบทั้ง สามจุดสาม มุมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะออกมาประมาณนี้เลยค่ะทุกคน ซึ่งตัวหมูเองก็รู้สึกว่ามันก็ดูดีกว่าการที่แบบว่าใช้ไฟหรือว่าแสงธรรมชาติทั่วไปนะคะ เพราะว่าด้วยตัวกล้องหมูเองเนี่ยไม่ไม่เสถียรต่อการอยู่ในแสงไฟธรรมชาติอะค่ะ มันจะไม่ค่อยโอเค มันจะบ้ง มันจะบ้งเรื่องนี้ค่ะสำหรับใครที่รู้สึกว่า เอ้ย มันดูโล่งๆไป มันดูไม่ค่อยมีอะไรอะไรเลย อ่ะหมูขอเสริมนะคะว่าลองเปิดไฟตกแต่งดูค่ะ หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าไฟ practicallight นั่นเองค่ะ ตัวไฟ practicallight เนี่ยมันจะทำหน้าที่นะคะว่าให้เกิดโบเก้นะคะ ไฟดวงเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยมันจะทำให้เกิดโบเก้ด้านหลัง แต่การจะเกิดโบเก้ได้มันอยู่ที่ว่ากล้องของคุณสามารถดัน F ได้ต่ำขนาดไหนนะคะ อย่างที่บอกไปค่ะ กล้องของโมมันเป็นกล้อง compact ธรรมดา มันไม่สามารถดัน F หรือว่าเบอร์หลังได้เยอะขนาดนั้นนะคะ ก็จะเกิดโบเก้ได้ไม่เท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวเราเปิดให้ดูค่ะทุกคน อ่าสังเกตเห็นไหมคะว่าไฟด้านนี้ของหมูก็จะมีไฟตกแต่งเพิ่มเข้ามานะคะ ไฟ practicallight นะคะ ก็จะเกิดโบเก้ได้ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน ใครที่ดูคลิปในวันนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะไปทำตามนำเทคนิคนี้ไปใช้ปรับใช้กันดูนะคะ เพื่อเพิ่มคุณภาพงานวิดีโอของคุณกันนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบในคลิปนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หมูด้วยนะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ใครที่ออกจากบ้านก็ฝากด้วยนะคะ ดูแลตัวเอง ใส่แมสทาเจลแอลกอฮอล์กันด้วยนะคะ ทุกคนดูแลตัวเองกันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย